โอเค ณ จุดๆนี้ บอกได้เลยว่า มีของเอามากินอีกแล้ว วู้ฮู้ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่า ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god อย่างแรกเลยคือ M&M นะ ก็นี้ซื้อ ที่เซเว่นที่โรงเรียนนะครับ อ่า M&M อย่างที่สองนะครับ คือ นี่นะครับ ของใหม่ คำว่าใหม่ที่ว่าไม่ใช่ว่าหมายถึง อ่า นี้เป็นของใหม่นะ แต่หมายถึงว่า มันใหม่ที่ว่าใหม่สำหรับผมผมยังไม่เคยกินนะ แต่นี้มันก็ขึ้นมาใหม่ ใหม่อยู่ดีแหละครับ เอาเป็นว่ามันคือของใหม่นะครับ เลยไปอย่างนี้ โดนัทนะครับ โดนัทไส้สังขยาใบเตย มาเริ่มที่อย่างแรกเลยดีกว่า ไป โอเคนะครับ ก็หลังจากฉีกมาแล้ว สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ ชึบ นี่ โดนัทนี่คือเป็นแบบเป็นขนมปังเลยครับ ลองชิมดูดีกว่า นี่นะครับ ดูแบบบวมๆเนาะ อืม ไส้ข้างใน เต็มมากนะครับ ไส้เยอะมาก แต่ว่าโอเคเลยครับ แล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยนะครับ ใบเตยสังขยา เอ้ย สังขยาใบเตยก็เหมือนกัน แล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันเอานิ้วกดลงไปครับเนี่ย เป็นรอยเลยครับ แสดงถึงความแบบ เนื้อขนมปังนุ่มมากนะครับ โอเค ก็มาดูอย่างที่สองกันเลยดีกว่าครับ โอเค พักไว้ตรงนั้นก่อนเนาะ มาดูกันที่อย่างที่สองนะครับ M&M นะครับ มาเริ่มฉีกกันเลยดีกว่า โอ้ ฉีกไม่ออก อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มิลค์ช็อกโกแลต เอากรรไกรมาตัดเรียบร้อย